สวัสดีค่ะ แรนดอมคลิปนี้เราก็จะมาในข้อที่ว่า คุณเชื่อไหมว่าชีวิตของคุณดีกว่าและโชคดีกว่าชีวิตของศัตรูนะคะ เดี๋ยวเราจะมาส่องชีวิตของศัตรู ศัตรูของคุณเนี่ยจะเป็นใครก็ได้ จะเป็นศัตรูจากความรัก จะเป็นศัตรูจากเพื่อนร่วมงานนะ หรือว่าจะเป็นศัตรูคนที่อยู่ใกล้ตัวคุณคนไหนก็ได้นะคะ แต่เราจะมาส่องพลังงานชีวิตของเขากันว่าชีวิตของคุณกับเขาเนี่ยมันคุณน่ะดีกว่าเขายังไง วันนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่ ยี่สิบแปด เดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ นึกถึงใบหน้าของศัตรู นึกสึก นึกถึงชื่อของเขา ส่งผ่านพลังงานเข้ามาที่หน้าไพ่นะคะ ลัคนาราศีที่โดดเด่น มาราศีเมษ ราศีพิจิก ไฟธาตุไฟเมษสิงห์ธนู จูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัส ลิบราราศีตุลธาตุลม มูลราศีมีน ราศีกรกฎ ยูเรนัสธาตุลมมิถุนตุลกุม ทรัสราศีพฤษภธาตุดิน ปราสราศีมีนธาตุน้ำ ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและศัตรูของคุณถ้าคุณรู้นะคะ มี สิบเจ็ด สิบสี่ ยี่สิบ ยี่สิบสาม สอง สิบแปด เจ็ด แล้วก็ สิบสอง อ่านตามหน้าไพ่ นะคะ ไม่ได้ไปต่อว่าใครหรือว่าไปใส่ร้ายป้ายสีใคร เดี๋ยวเรามาดูชีวิตของคุณก่อนว่าชีวิตของคุณดีกว่ายังไงนะ ชีวิตของคุณมีอะไรดีบ้าง ขออนุญาตเทวดาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะช่วยชี้แนะแนวทางแสงสว่างให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ใช้ชีวิตอย่างมีสันติสุขนะคะ ไม่เกิดความชิงชังอาฆาตพยาบาทกัน ชีวิตของคุณพลังงานของคุณนะคะ เป็นอย่างไรดีกว่าศัตรูอย่างไรไพ่สิบใบ พลังงานของคุณเป็น King of Swords นะคะ คุณจะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายก็ได้ แต่คุณนะเป็นคนที่จริงจัง หนักแน่นและมั่นคง นะคะ ยึดมั่นถือมั่นในความถูกต้องในความดีงาม นะ เป็นคนที่แบบตรงไปตรงมา เป็นคนที่ซื่อสัตย์ เป็นคนที่รักความถูกต้องและรักความยุติธรรม เป็นคนจิตใจดีมีเมตตาชอบช่วยเหลือ มีน้ำจิตน้ำใจต่อเพื่อนและสังคมนะคะ เป็นคนที่มีพลังงานของความเป็นคุณแม่ อบอ้อมอารีนะคะ ผู้คนเห็นรักใคร่เมตตานะคะ แล้วก็เป็นคนที่เข้าหาคนอื่น รู้จักนะคะ นอบน้อมถ่อมตนนะคะ รู้จักเป็นคนขยันอดทนเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นคนที่เข้าอกเข้าใจถึงชีวิตนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองดูแล นะคะ หรือว่าชี้แนะช่องทางแนวทางแสงสว่างนะคะ นำทางในเรื่องของความคิดความรู้สึก เป็นคนที่มีเซนส์สัมผัสนะคะ แยกแยะออกว่านะคะใครมาดีใครมาร้าย เป็นคนที่มีความอดทนนะคะจิตใจดีใจเย็น รอได้เป็นคนขยันทำมาหากินนะคะเป็นคนที่แบบชัดเจนกับตัวเองนะคะเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็นะแสดงออกถึงความถูกต้องด้วยนะคะทำอะไรก็คือแบบเรียกว่ายึดหลักของความถูกต้อง ยึดหลักของคุณธรรม ยึดหลักของความจริงนะคะแล้วก็เป็นลักษณะของคนที่มีผู้นำ มีสภาวะของความเป็นผู้นำเป็นผู้กล้านะเป็นคนที่เหมือนกับดูแลใส่ใจผู้คนนะคะบริวารลูกน้องนะคะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีสภาวะในด้านของวุฒิภาวะจิตใจที่มั่นคงนะคะเป็นคนที่รักในเรื่องของเอ่อความมั่นคงในชีวิตธุรกิจการงานการเงินนะคะมีคุณธรรมประจำใจนะคะแล้วก็ชอบเข้าวัดปฏิบัติฟังธรรมหรือว่าสวดมนต์นั่งสมาธิ perfect นะคะจิตใจดีสมบูรณ์แบบเอื้อเฟื้อแบ่งปัน รักธรรมชาตินะคะเข้าอกเข้าใจวิถีชีวิตการดำรงชีวิตให้อภัยเห็นอกเห็นใจผู้อื่น perfect สุดๆไพ่ The Empress คือพลังงานของคนที่เปี่ยมไปด้วยบารมี เปี่ยมไปด้วยคุณงามความดีเปี่ยมไปด้วยนะคะน้ำจิตน้ำใจที่เอื้อเฟื้อแล้วก็แบ่งปันนะคะก็เรียกว่าเป็นพลังงานของคุณแม่เป็นพลังงานของคนที่มีความเมตตาปราณีหรือว่าบางคนท่านนะบูชาองค์พระแม่ลักษมีนะพระพระแม่เอ่อพระตรีมูรติหรือว่านะคะเจ้าแม่กวนอิมก็ได้นะแต่เขาบอกว่าเจ้าแม่กวนอิมเป็นเพศชายเนาะเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ก็เป็นตัวแทนของคุณงามความดีของความสุขุมเยือกเย็นของความเป็นธรรมชาตินะคะมาเดี๋ยวเรามาดูพลังงานของศัตรูเป็นอย่างไรนะศัตรูของคุณจะเป็นใครก็ได้เป็นสามีเก่าคนรักเก่านะเพื่อนเก่าสังคมเก่าที่คิดร้ายคิดไม่ดีกับคุณอิจฉาคุณนะคะพลังงานของเขาเป็นอย่างไรนะตอนนี้เวลานี้ชีวิตของเขาเขาจะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายก็ได้นะคะแต่เราจะมาส่องชีวิตของเขากันว่าชีวิตของคุณเนี่ยดีกว่าเขายังไงนะคะณตอนนี้เวลานี้ไพ่ไพ่ออกมาในของคุณเนี่ยนะคะเป็นความสมบูรณ์แบบเป็นความ perfect นะคะสุดยอดแต่นะคะมาดูไพ่ของเขาก่อนว่าพลังงานของเขาจิตใจความคิดนะคะหรือว่านะภาพรวมของเขาเนี่ยณตอนนี้เวลานี้ชีวิตของเขาเป็นอย่างไร สี่คทา ก็มีความมั่นคงในเรื่องของอาชีพการงาน หรือว่าแต่งงานมีครอบครัวแล้ว นะคะ เป็น King of Pentacles เป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ มีเงินมีทองมีกินมีใช้ เหมือนเป็นคนจิตใจดีมีเมตตานะคะ เป็นคนที่ The Strength มีความอดทนนะคะ เป็นคนเหมือนจิตใจดีอะนะ แล้วก็มีทุกสิ่งทุกอย่าง เหมือนกันไม่ต่างจากคุณนะ นะ มีความมั่นคงในอาชีพการงานด้วยนะคะ แล้วก็เป็นสายเปย์ เป็นผู้ให้ เป็นคนที่ชอบทำบุญ ช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ The Strength เนี่ย เหมือนกับว่าเขาก็เจอปัญหาในชีวิตเยอะแยะมากมาย แล้วเขาก็สามารถที่จะบริหารจัดการชีวิตของเขาได้ เขาก็ผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกัน แต่ The Moon เนี่ยเป็นพลังงานของคนที่ค่อนข้างที่จะ เหมือนชอบคิดมากคิดเยอะ หมกมุ่นอยู่กับนะปัญหาบางสิ่งบางอย่าง ทั้งๆที่สามารถที่จะเอาตัวออกมาจากปัญหาได้ แต่ไม่ยอมนะคะ The Emperor กลับหัวเป็นพลังงานของคนที่ไม่มีความกล้า ไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ไม่ศรัทธาในตัวเอง แต่เขาก็เป็นคนสวยเป็นคนหล่อนะ เป็นคนที่โดดเด่นดูดีมีเสน่ห์ในสังคมที่เขาเป็นอยู่นะ ในสังคมที่เขาอยู่ แล้วก็เป็นคนที่เข้าหาผู้อื่น แล้วก็นะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ในสายตาของผู้อื่น เป็นคนที่ช่างพูด ช่างเจรจานะคะ แต่ก็อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะดื้อเอาแต่ใจตัวเอง นะ แล้วก็อาจจะเคยทำผิดอะไรบางอย่างเนาะ สร้างเวรสร้างกรรมวิบากกรรมปัญหาชีวิตนะ หรือว่าเคยพูดไม่ดีทำไม่ดีกับคนอื่นนะ เคยหักหลังนะ หรือว่าเคยคดโกง เคยเอารัดเอาเปรียบคนอื่น หรือว่าเคยพูดจาใส่ร้ายคนอื่นแล้วมันปมเป็นปมในใจ หรือว่านะคะ เคยเจ้าชู้ เคยทำร้ายคู่ครองคนรักของตัวเองด้วยนะคะ เป็นคนที่ทะเยอทะยาน เป็นคนที่เหมือนกับว่าพุ่งไปข้างหน้าโดยที่แบบไม่สนไม่แคร์ใคร เป็นคนที่มุทะลุดุดันนะคะ กล้าได้กล้าเสีย ใจนักเลง แล้วก็ไม่เกรงกลัวใครด้วย แต่นะคะ ภายในจิตใจเนี่ยนะ รู้สึกว่ามีปมบางสิ่งบางอย่าง มีความไม่มั่นอกไม่มั่นใจในความสวยในความหล่อ ในความเก่ง ในความฉลาด ในความเท่ของตัวเอง จริงๆแล้วเขาก็เพอร์เฟกต์อะนะคะ เขาก็สมบูรณ์แบบ เขาก็ผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกัน เขาก็มีชีวิตครอบครัวที่ดีเหมือนกัน แต่ปมที่มันอยู่ในใจของเขาคือพฤติกรรมที่เขาไม่ให้อภัยตัวเองก็ได้นะคะ ความเจ้าชู้ของเขานะ คำพูดคำจานะคะ การกระทำบางสิ่งบางอย่างที่เขารู้สึกว่าเขาผิด นะ เขาผิดแล้วเขาไม่ให้อภัยตัวเอง นะ เขาไม่ ไม่เปิดโอกาสให้ตัวเอง เขาจมอยู่กับอดีตนะคะ จมอยู่กับความทุกข์ จมอยู่กับปัญหา หรือว่าสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกผิด รู้สึกแย่เนี่ย เขาอาจจะไปทำร้ายใครสักคนหนึ่งนะ ซึ่งอาจจะเหมือนกับว่าคือเป็นคนที่รักเขาที่สุด หรือว่าเป็นคนดีที่สุดในชีวิตของเขาก็ได้ ก็เลยทำให้เขาเกิดมีปม ปมปัญหาในใจ แล้วก็ไม่ให้อภัยตัวเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ชีวิตของเขานั้นแย่แค่ไหนนะคะ ในเมื่อชีวิตของคุณดีเนี่ยนะ ไอ้ที่เป็นศัตรูกับคุณเนี่ย ชีวิตของเขาเป็นอย่างไร ทำไมเขารู้สึกว่าชีวิตของเขาแย่นะคะ แล้วก็แพ้คุณ แล้วก็ รู้สึกว่าชีวิตของคุณดีกว่าเขานะคะ เรามาส่องชีวิตของเขากัน ซึ่งจะไม่เกี่ยวกับคุณแหละนะคะ เป็นพลังงานของเขาล้วนๆเลยว่า ไอ้สิ่งที่เขาเจอเหตุการณ์ที่เขาเจอสถานการณ์ที่เขาเจอเนี่ย มันทำให้เขารู้สึกแย่กว่าคุณยังไง King of Wands นะคะ เขาก็มีอาชีพการงานที่มั่นคง มีความรู้มีความสามารถเก่งฉลาดนะ เป็นสาวสังคมเป็นหนุ่มสังคมนะ แต่เขาไม่ค่อยที่จะเรียกว่าเหมือน ชอบเก็บตัวนะคะ ไม่ชอบไม่ชอบเข้าสังคมสักเท่าไหร่ The Strength เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับเออก็มีน้ำจิตน้ำใจ นะช่วยเหลือคนอื่นนะคะ แล้วก็เห็นอกเห็นใจคนอื่น แล้วก็มีพลังงานของความที่ดื้อเอาแต่ใจตัวเองนะคะ แล้วก็ชัดเจนเด็ดขาดตรงไปตรงมา ไม่ว่าเขาจะคิดจะทำอะไรก็ตามเนี่ย เหมือนเขาจะได้รับโอกาสดีๆ ในเรื่องของธุรกิจการงาน ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือเขานะคะ ฐานะการเงินของเขาก็ดูมีความมั่นคง มีความร่ำรวย ผู้คนก็ชื่นชมชื่นชอบ นะคะ ในความรู้ความสามารถ ในความเก่ง ในความฉลาด ในความสวย ในความหล่อ ในความที่เป็นคนอัธยาศัยดีนะ พลังงานของหนุ่มโสดสาวโสดพ่อม่ายแม่ม่ายนะ ที่รู้สึกว่าไม่รู้จะไปทิศทางไหนดีอ่ะ เหมือนไม่มีเป้าหมายเลยอ่ะนะ เหมือนเขารู้สึกท้อแท้เบื่อหน่ายกับชีวิต เหมือนชีวิตสิ้นหวังอะไรบางอย่าง เพราะว่า The Chariot ถ้าหัวตั้งเนี่ยคือจะเป็นนักรบเป็นนักสู้ แต่พอมันกลับหัวเนี่ยเขาไม่สู้แล้ว เขาไม่เอา เหมือนเกิดมาเหมือนมันท้อแท้ เหมือนมันชีวิตของเขาเหมือนขาดอะไรบางอย่างไป มันไปไม่ถึงจุดหมายนะคะ ไปไม่ถึงเป้าหมายสักที ก็เลยเกิดความท้อแท้เบื่อหน่ายนะคะ และตัวของเขาเนี่ยเหมือนกับว่าอาจจะมี ความวุ่นวายในชีวิตนะ วุ่นวายในชีวิตครอบครัว ชีวิตนะคะ ปัญหาครอบครัว การแต่งงานกับคู่รักคนรัก ซึ่งมันเป็นปัญหา คาราคาซังมาเนิ่นนาน พอสมควรนะคะ เขาก็ไม่รู้ว่าจะแก้ไขสถานการณ์ปัญหาอย่างไรดี ได้แต่ยอมรับ นะ ความเจ็บปวดหรือว่านะคะ เขาอาจจะถูกนะ คนรักคู่รักของเขาเนี่ย ทรยศหักหลังนะคะ หรือว่านอกใจไปมีความสัมพันธ์อื่น ทั้งๆที่เขาก็นะคะ เป็นคนดี เป็นคนที่แบบเหมือนทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคนในครอบครัว หรือว่าเขาอาจจะเคยเป็นคนดีนะคะ แล้วก็นะ ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยก็เป็นพลังงานของคนที่แบบเหมือนทรยศหักหลัง ภรรยาสามีคนรักไปมีความสัมพันธ์อื่น แล้วท้ายที่สุดแล้วนะคะ ถึงเวลาที่แบบจะกลับมาเนี่ยภรรยาคู่ครองคนรักไม่ให้อภัยนะเหมือนเจอวิบากกรรมปัญหาชีวิตเหมือนเจอบางสิ่งบางอย่างที่เป็นบทเรียนนะสอนให้เขาได้เรียนรู้แล้วก็เข้าใจว่าเออทำเวรทำกรรมนะเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์เนี่ยท้ายที่สุดแล้วมันก็ต้องเจอนะในเรื่องของวิบากกรรมปัญหาชีวิตตามมานะคะเหมือนกับทรยศหักหลังครอบครัวทรยศหักหลังคู่ครองคนรักท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าเขาจะไปมีชีวิตนะคะชีวิตคู่กับใครเขาก็ไม่สามารถจะมีความสุขได้เหมือนจะต้องโดนต่อไปอ่ะชีวิตไม่มีความสงบสุขนะคะ หรือว่าไม่มีใครรักเขาไม่มีใครชอบเขาก็ได้หรือว่าหาคู่รักคนรักนะคะรักแท้ไม่เจออะไรเงี้ย พลังงานของคนคนนี้เป็นพลังงานของคนที่ค่อนข้างจะมีความอดทน นะคะเป็นคนที่ น่ารักเป็นคนอัธยาศัยดีแต่ชีวิตของเขาเนี่ยไม่มีความสุขนะคะไม่ว่าเขาจะมีธุรกิจการงานที่มั่นคง นะคะแล้วก็มีผู้คนชื่นชอบชื่นชม นะมีผู้คนสรรเสริญยกย่อง นะในความเก่งในความรู้ในความสามารถของเขาหรือแม้กระทั่งก็มี พลังงานของคนโสดเนี่ยนะคะมีคนเข้าหาเขาเยอะมีคนเข้ามารักมาชอบมาสนใจเขาเยอะแยะมากมายแต่เขากลับมีความรู้สึกว่าไม่มีใครมาทดแทนคนคนหนึ่งที่อยู่ในใจของเขาได้อะคือเขาเสียดายเหมือนพลังงานของคนที่เสียดายแฟนเก่าภรรยาเก่าสามีเก่ามากๆเลยนะหรือว่าเสียดายในสิ่งที่เขาเคยทำลงไปอะนะทำอะไรลงไปโดยที่แบบมันผิดพลาด มันไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้อีกแล้วนะคะ มันจึงทำให้เกิดปมความรู้สึกนะเจ็บปวดในใจที่ไม่สามารถที่จะกลับไปเอ่อเรียกว่าไปไขว่คว้านะเอาสิ่งที่ดีที่สุดนะเหมือนเหมือนทำขวานหล่นลงในน้ำแล้วก็ไม่มีใครเก็บให้ เทวดาไม่เก็บให้อะไรเงี้ยนะคะ และ ศัตรูของคุณคนคนนี้เขามีการจบความสัมพันธ์มานะหรือว่ามีปัญหาชีวิตรักแล้วก็มีการเริ่มต้นใหม่เขาไปเลือกความสัมพันธ์ใหม่เลือกคนรักใหม่ นะคะแล้วก็คิดว่าไอ้คนรักใหม่ที่เขาเลือกเนี่ย จะเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้เขามีความสุขเนาะแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือความทุกข์นะคะ The Hangman เครียดนะไอ้คนที่เหมือนเขาเลือกเนี่ยนะเหมือนกับ แรกๆอาจจะมีความสุขแต่หลังๆเหมือนไม่ซื่อสัตย์เหมือนไม่จริงใจ หรือว่านะคะเออเหมือนกับคือเป็น เป็นฝ่ายเขาที่จะต้องทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคนที่เขารักคนเดียวนะคะเป็นพลังงานของคนที่แบบเหมือนมีสามีคนรักที่ทรยศหักหลังแต่ท้ายที่สุดแล้วเมื่อเขาไปเลือกใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิต ไอ้คนที่เขาเลือกความสัมพันธ์ที่เขาเลือกเนี่ยเจ็ดดาบดูไหมนะคะเอออาจจะมีความสัมพันธ์ที่แบบเป็น third party รักสามเศร้าเข้ามาหรือว่าไม่ซื่อสัตย์ไม่จริงใจ นะคะ ไม่รักเขาจริงๆ แล้วก็ทิ้งเขาไปก็ได้ หรือว่านะคะ เหมือนกับ เอ่อ ทำให้ความสัมพันธ์ตรงนี้มัน มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่มีความสุขนะคะ คือเหมือนกับปรนเปรอเท่าไหร่ หาให้เท่าไหร่ก็ไม่พออะไรเงี้ยนะคะ ก็อาจไปเจอคนที่แบบคือเขาหาผลประโยชน์ใส่ตัวเขาเองนะคะ ไปเจอคนสวยที่หลอกลวงในเรื่องของการเงิน ไปเจอคนหล่อนะที่เป็นแมงดาอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ และ ศัตรูของคุณนะคะ ชีวิตของเขาแย่ยังไง แย่กว่าคุณยังไง ชีวิตของเขานะคะ เหมือนกับว่าสิ่งที่เขาต้องการเนี่ย อาจจะเป็นในเรื่องของความ ความสุข นะคะ ความสุขเกี่ยวกับในเรื่องของชีวิตครอบครัว แล้วก็ความมั่นคงในเรื่องของการงาน เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะศึกษาเรียนรู้ นะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเหมือนกับมีความเก่ง มีความฉลาด ใน เรื่องของการบริหารจัดการชีวิตนะคะ หรือว่าอาจจะเคยมีชีวิตที่ดี นะ แต่เขาเหมือนกับว่าคือชีวิตของเขาอยู่ในช่วงของการที่ เหมือนเจอผู้คนเข้ามาเยอะแยะมากมายให้เขาเลือกนะคะ แล้วเขาก็คิดว่าไอ้คนที่เขาคบ ไอ้คนที่เขาสานสัมพันธ์ด้วยเนี่ย จะทำให้ชีวิตของเขามั่นคงมีความสุขนะคะ แต่กลับกลายเป็นว่า ความสัมพันธ์ที่เขาเลือก คนที่เขาเลือก หรือว่างานที่เขาเลือก นะ สิ่งที่เขาเลือก มันทำให้เขารู้สึกเหนื่อย นะ มันทำให้เขารู้สึกท้อ มันทำให้เขารู้สึกลำบาก นะ มันทำให้เขาชีวิตของเขาแย่กับสิ่งที่เขาเลือกอ่ะ มันไม่ได้ตอบโจทย์ชีวิตของเขาเลย เหมือนเขาใช้ชีวิตไปวันๆหนึ่งนะคะ แล้วเขาก็เหมือนกับว่า เหมือนต้องยอมรับชะตากรรม แม้จะมีสิ่งให้ให้มาเลือกเยอะแยะมากมาย หรือว่าทำเยอะแยะมากมาย แต่ก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จ เหมือนเหนื่อยเปล่า เหมือนเสียแรงเปล่า เหมือนทุ่มเทกำลังกายกำลังใจเปล่าๆนะคะ ก็เลยทำให้เขารู้สึกท้อ เหมือนลงทุนลงแรงอะไรไป ทำธุรกิจการงานอะไรไปนะคะ ก็เหมือนกับผิดพลาดล้มเหลว หรือว่าถ้าแบบทำงานเกษตรอย่างเงี้ยนะ ก็เหมือนกับว่า เออ ขายไม่ได้ราคา หรือว่าเจ๊ง ไม่เป็นท่า แล้วก็เหนื่อย แล้วก็เสียเงินเสียทอง และพลังงานของศัตรู เขาเหมือน อ่า น่าที่จะมีการไปปรึกษาพูดคุย หรือว่าขอคำแนะนำ ผิดๆนะคะ ไปเชื่ออะไรผิดๆอ่ะ ไปหลงเชื่อนะคำพูดนะ ไปหลงเชื่อคำพูดของคนอื่นๆนะ ที่เขาคิดว่าจะสนับสนุนเขา จะช่วยเหลือเขานะ อย่างเช่นเขาไปปรึกษาหมอดูนะคะ ไปเจอหมอดูบางคนนะ ที่แบบ <laughs> โอ๊ย เราไม่พาดพิงอาชีพเราดีกว่านะคะ อ่า สมมุติว่าเขาไปปรึกษาเพื่อนสังคม นะคะ เออ แล้วก็ให้คำปรึกษาที่แบบมาผิดๆ ก็เลยทำให้เขาเหมือนกับว่าคือเขา เขาเข้าใจว่าเขาจะไปปรึกษาคนที่ให้คำแนะนำเขาดีๆอ่ะ แต่ไอ้คนที่เขาปรึกษามาเนี่ยเหมือนกับไม่มีประโยชน์อะไรเลย เหมือนหวังผลประโยชน์จากเขานะคะ เหมือนเลี้ยงต้อยเขาอะไรเงี้ย เหมือนไปหาหมอเงี้ยก็ได้ นะ เหมือนไปหาหมอแล้วคือหมอ หมออาจจะเหมือนกับว่าคือเออโรคนี้ทำไมไม่ไม่ไม่หายสักทีนะคะก็ไปเอายาอยู่นั่นแหละกินยาอยู่นั่นแหละไม่รู้จักหายสักทีเหมือนเขาเจอวิบากกรรมอ่ะเหมือนชะตากรรมวิบากกรรมมันเล่นงาน นะเคยเจอไหมแบบว่าเป็นโรคอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะแต่จริงๆแล้วไม่ได้เป็นโรคนะคะอย่างเช่นเหมือนโรคซึมเศร้าเนี่ยแหละ นะคะมันอยู่ที่สภาวะจิตใจไม่ว่าจะไปหาหมอยังไง นะคะยาที่หมอช่วยเนี่ยมันเป็นการควบคุมฮอร์โมนบางอย่างแค่นั้นเองแต่มันอยู่ที่สภาวะจิตใจของคนคนนั้นว่าจะเข้มแข็งมากแค่ไหนยาอาจจะช่วยให้นอนหลับยาอาจจะช่วยให้ผ่อนคลายรู้สึกมึนงงรู้สึกแบบเออไม่เครียดเงี้ยนอนหลับได้ง่าย นะคะแล้วก็พักผ่อน มันอยู่ที่จิตใจมันอยู่ที่กำลังใจด้วยแต่คนคนนี้เหมือนกับว่าเขาไปปรึกษาหรือว่าไปขอความช่วยเหลือเนี่ยเหมือนกับ เขาอาจจะไม่ได้รับคำตอบที่แท้จริงในชีวิต นะคะแล้วก็ทำให้ตัวของเขาเหมือนกับว่าคือ คือมันจะต้องมีการทำอะไรบางสิ่งบางอย่างในชีวิตอะมันเหมือนเป็นกรรมเมื่อเกิดมาต้องชดใช้กรรมบางอย่างนะคะแล้วก็นะต้องปล่อยไปหรือว่าต้องปล่อยวางแต่คนคนนี้เหมือนกับว่าเขาไม่ปล่อยวางอะเหมือนเขาไปเจอครูบาอาจารย์หมอดูอะไรบางอย่างเนี่ยแหละนะที่ให้คำปรึกษาเขาแล้วก็เหมือนกับว่าคือเลี้ยงต้อยเลี้ยงไข้ไปเรื่อยๆอะนะเสียเงินเสียทองไปนะคะก็เลยทำให้ชีวิตของเขาคือแบบจิตใจห่อเหี่ยวอะนะหดหู่นะคะหมอดูบอกให้แก้ แก้อะไรก่อน นะในพื้นดวงชะตาเนี่ย <laughs> นะคะคือเหมือนกับว่าคือไม่ใช่ว่าไม่เชื่อนะคะคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มีจริงแหละนะแต่บางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะมันเหมือนกับว่าคือมันจะต้องยอมรับวิบากกรรมยอมรับชะตากรรมบางอย่างนะให้มันเกิดขึ้นแล้วทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปแล้วก็คือไม่ก่อเวรสร้างกรรมอีกนะคะไม่สร้างเวรสร้างกรรมกับคนอื่นอีกนะคะแล้วก็เหมือนกับคือต้องรักษาศีลน่ะ นะคะส่วนกรรมเนี่ยคือเราก็ต้องชดใช้แน่นอนแหละเหมือนกับว่าอ่ะ เอาน้ำดำเอาน้ำคล่ำนะคะใส่แก้วมาแล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปทุกวันทุกวันนะคะกรรมเหล่านั้นจะเจือจางไปหรือว่าเรามีวิบากกรรมบางสิ่งบางอย่างนะแล้วก็เรานะคะหยุดที่จะทำกรรมแล้วแล้วก็หมั่นสร้างบุญสร้างกุศลเนี่ยนะคะกรรมมันก็จะชะลอหรือว่าเบาบางไปเรื่อยๆเพราะผลบุญที่มาคอยเจือจางกรรมเก่านะคะแต่คนคนนี้เหมือนกับว่าเขาอาจจะไปได้รับคำแนะนำอะไรบางอย่างที่มันไม่ถูกวิธีนะคะมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย และ ชีวิตของคุณดีกว่าศัตรูคนนี้อย่างไรชีวิตของศัตรูเหมือนเขาต้องเจอสภาวะสถานการณ์นะคะที่เขาเหมือนกับ เหมือนบางทีมันหนีไม่ได้นะเนี่ย the move เอ่อหกดาบเนี่ยคือมันกันมันเป็นการ move on ไม่ได้หรือว่านะมันเป็นการที่แบบเหมือนคือหันหลังให้กับสถานการณ์เหตุการณ์ไม่ได้มันคือมันต้องยอมรับ ยอมรับ เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือว่านะ เจ้ากรรมนายเวรต้องการให้เขารับรู้ หรือว่าต้องการให้เขาเปลี่ยนแปลง ต้องการให้เขาสร้างบุญสร้างกุศล ต้องการให้เขาเหมือนกับว่าทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ให้มันไปสู่เส้นทางที่มันถูกต้องนะ เหมือนกับว่าเราเจออะไรบางอย่างเนี่ย เหมือนเราเจอปัญหาชีวิตมากมายนะคะ เออ เหมือนหมอดูชอบพูดว่าจิตมิตรทิศการ จิตก็คือจิตใจของเราที่ต้องเข้มแข็ง ที่ต้องต่อสู้ฝ่าฟันกับอุปสรรคปัญหาแล้วก็ยอมรับมัน มิตรก็คือนะคะ เออกัลยาณมิตรนะ เพื่อนหรือว่าคนที่ให้คำแนะนำที่ดี ทิศก็คือทิศที่อยู่ที่อาศัยนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่คอยปกป้องคุ้มครองดูแลนะคะ แล้วก็การคือเวลาที่มันเหมาะสม ฉะนั้นนะคะ ศัตรูคนนี้เหมือนกับว่าตัวของเขาเนี่ย อาจจะต้องชดใช้บางสิ่งบางอย่าง อาจจะต้องเจอวิบากกรรมบางสิ่งบางอย่าง เขาหนีไม่พ้นนะ ไม่ว่าเขาจะหนีไปไหนก็หนีไม่พ้น เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการให้เขาชดใช้ หรือว่าเจ้ากรรมนายเวรต้องการให้เขาชดใช้กับสิ่งที่เขาเคยทำนะคะ คือมันต้องมีการสร้างบุญสร้างกุศลเห็นไหม หกเหรียญ แล้วก็เหมือนกับว่ารอคอยโอกาสที่จะหลุดพ้นนะคะ เก็บเนื้อเก็บตัว แล้วก็ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ จิตจิตใจของเขาถึงจะกลับมาฟื้นฟูกำลังกายกำลังใจ เหมือนเขาจะต้องเจอสภาวะสถานการณ์บางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่จะได้มีการเปลี่ยนแปลง นะคะ ในชีวิตของเขา นะ เหมือนกับว่า เออ สิ่งที่เขาเจอเนี่ย คือมันอาจจะใช้ระยะเวลานานพอสมควร นะ กว่าจะฟื้นฟูสภาพสภาวะจิตใจหรือว่าเริ่มต้นใหม่มีชีวิตใหม่ที่ดีได้นะ ค่อนข้างจะหนักหนาสาหัสอยู่นะ ขึ้นอยู่กับกรรมที่เขาทำนั่นแหละ ฉะนั้นชีวิตของเขาจะเจอกับความวุ่นวาย เจอกับบางสิ่งบางอย่างในสังคมที่ทำงานหรือว่าบุคคลรอบข้างที่คอยจับจ้องดูชีวิตของเขาแล้วเขาไม่สามารถหนีพ้นได้นะคะ ก็ไม่รู้ว่าเขาทำกรรมอะไรมาเยอะแยะมากมายนะคะ คนคนนี้อาจจะทำกรรมไว้กับคนที่แบบเหมือนคนบริสุทธิ์อะนะคะ เออ คิดร้าย พูดร้าย ทำไม่ดีกับคนที่บริสุทธิ์ หรือว่าผิดศีลข้อสาม ศีลข้อสามครอบคลุมเลยนะ ศีลข้อสามเนี่ยนะคะ เป็นการที่แบบทรยศหักหลังคู่รักคนรัก แล้วก็ทำให้คู่รักคนรักมีชีวิตที่ตกต่ำย่ำแย่นะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าคือไปมีชีวิตที่ดีมีความสุขสบายนะคะ แล้วก็เหมือนกับชีวิตเนี่ย คือหนีไม่พ้นอ่ะนะคะ มันเหมือนกับว่าเรียกว่าผิดศีลข้อห้าทั้งหมดเลยนะคะ เนี่ยเหมือนพลังงานของศัตรูของคุณเขาพยายามที่จะหันหลังให้กับปัญหา นะคะ ปัญหาบางสิ่งบางอย่างนะ แล้วเขาก็ไม่ยอมที่จะแก้ไข สิ่งที่จะต้องแก้ไขนะคะ มันเหมือนกับว่าอาจจะมีสัญญาณอะไรบางอย่างนะ ที่อาจจะทำให้ตัวของเขาเนี่ยเหมือนได้หลุดพ้นสภาวะ นะ คือมันต้องรอคอยอะนะคะ รอคอยคนที่ใช่ รอคอยคนที่เหมาะสมนะ อาจจะเป็นเรื่องของของความรักความสัมพันธ์ก็ได้ คนนี้อาจจะเป็นคู่รักคนรักของคุณนะคะ ที่แบบทิ้งคุณไปหรือว่าทำร้ายทรยศหักหลังคุณ หรือแม้กระทั่งคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เคยทำให้คุณนะผิดพลาดผิดหวังล้มเหลวในชีวิต กลั่นแกล้งคุณนะในสถานที่ทำงานหรือว่าเป็นเพื่อนเป็นกลุ่มสังคมที่แบบเหมือนทำร้ายชีวิตของคุณน่ะ แล้วมันมีผลกระทบต่ออ่าชีวิตครอบครัวของคุณด้วยก็ได้ ก็เลยทำให้เหมือนกับว่าคนคนนี้ค่อนข้างที่จะต้องได้รับผลกรรมหนักหนาสาหัสนะ จนกว่าจะถูกปลดปล่อยนะ จนกว่าจะมีเอ่อบางสิ่งบางอย่างเข้ามาในชีวิตของเขา หรือว่าเขาตื่นรู้เองนะคะ มันต้องใช้ระยะเวลาเนี่ย คือต้องรอคอยความสุขนะ อาจจะไม่มีทั้งชีวิตเลย หรือว่าแม้กระทั่งอาจจะมีคนเข้ามาคู่รักคนรักเข้ามานะ ก็อาจจะเป็นคนที่แบบเหมือนมารับผลกรรมร่วมกันนะ ชีวิตเขาไม่มีความสุขนะคะ นี่คือสิ่งที่ศัตรูของคุณเขาต้องได้เจอนะ ชีวิตของคุณดีกว่าเขา เพราะว่าชีวิตของคุณอาจจะหลุดพ้นในเรื่องของวิบากกรรมปัญหาชีวิตแล้ว แต่ศัตรูนะ มีการชดใช้วิบากกรรมไปตลอดนะคะ ชีวิต เพราะว่าสิบถ้วยเนี่ย ไม่ว่าเขาจะมีครอบครัวแต่งงาน ไม่ว่าจะมีใครเข้ามาในชีวิตของเขานะคะ ถ้าไม่ใช่คู่ของเขา ถ้าเป็นเหมือนกับเหมือนวิบากกรรมเนี่ยนะ เขาจะต้องชดใช้นะ ชีวิตหาความสุขไม่ได้เลย สิบถ้วยกลับหัวนะ ชีวิตเขาแย่กว่าคุณอีกนะคะ ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ